พระธรรมมีอานุภาพมาก ขอให้พ่อเล่าเรื่องในพระไตรปิฎก เรื่องกบฟังธรรม ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ค่ะ
เรื่องนี้มีอยู่ใน มันดูกะเทวปุตตวิมาน ข้อห้าสิบเอ็ด ขุททกานิกายวิมานวัตถุ ไปกดมือถือดูได้ตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏ เล่มที่สี่สิบแปดหน้าสี่หนึ่งแปด คืออย่างนี้เรื่องมีอย่างนี้คือคือกบอ่ะ ก็หากินอยู่ตามปกติอ่ะ ตอนนี้ก็ได้ฟังเสียงพระพุทธเจ้ากำลัง เทศนาสั่งสอนธรรม ใช่ไหมแก่ภิกษุทั้งหลาย และเผอิญใกล้ๆกันนั้นนะก็มีคนเลี้ยงโค เขาก็มาแถวนั้นอยู่ด้วย แล้วเขาก็ขยับไม้ไม้พลองอ่ะ ขยับไม้พลองเขาก็ ทิ่มไปที่ดินอะไรเนี่ยบังเอิญไอ้ไม้พลองเนี่ยไปถูกหัวกบตาย แค่ความเลื่อมใสศรัทธาอย่าง ล้นพ้นในพระธรรมคำตรัสสอนทั้งที่กบฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่ว่ารู้ว่าเอ้ยเนี่ยพระพุทธเจ้า กำลังแสดงธรรมเพราะว่าเขาก็เห็นเป็นจีวรสีเหลืองใช่ไหมกบเขามีความ ความรู้มันก็ไม่ใช่โง่ไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่ เพราะ เกิดบทเป็นเทวบุตรนะบนสวรรค์ เกิดเป็นเทวบุตรเลยบนสวรรค์นะเนี่ยกบนะ แล้วก็ เหาะลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าไง พระพุทธเจ้าก็ตรัสแสดงธรรม เขาบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็เหาะกลับไป และในขณะนั้นอ่ะขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอ่ะ ในพระไตรปิฎกฉบับนี้นะ ท่านกล่าวไว้บอกว่าในอรรถกถาบอกว่า ผู้ฟังอื่นๆเนี่ยมนุษย์หรือว่าเทวดาอีก แปดหมื่นสี่พัน คน หรือองค์ รวมทั้งมนุษย์และเทวดานะ บรรลุธรรมไปด้วย บรรลุธรรมในที่นี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ระบุว่าจะในขั้นไหนก็มีตั้งแต่พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์นะนะโดยโดยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าก็ฟังเป็นปกติ ไม่ได้ไปต้องไปนั่ง ทำฌานหรือว่านั่งสมาธิก่อนหรือไปทำอะไรให้ผิดปกติเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ให้ปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติ ตรวจสอบดูได้กล่าวหลายครั้งแล้วเช่นในปฐมเคลัญยสูตร ยอหญิงนะสองตัวเคลัญญสูตรปฐมเคลัญญสูตร ตรัสชัดเลยให้เป็นผู้มีปกติ อบรมและในมหาสติปัฏฐานสูตรยถายถาวาปนัสสกายโยปณิทิโตโหติปตถาตถานังปชานาติอันหนึ่งเมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใดๆก็ย่อมรู้ชัดอาการกายนั้นอย่างนั้นๆดังนี้ ไม่ได้ไปตบแต่งอิริยาบถอะไรอาการกายคืออาการของธาตุดินไฟลมน้ำเป็นสุขุมรูปรู้ได้ทางใจก็มีแข็งอ่อนร้อนเย็นไหวตึงเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้น บางคนที่มีสุนัขหรือแมวที่เราเลี้ยงอ่ะเราก็รักสัตว์ของเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเปิดธรรมะให้ให้สัตว์เหล่านี้ฟังเราจะรู้ได้ยังไงว่าบางทีสัตว์บางตัวเนี่ยอย่าง อย่างสุนัข ชื่อไอ้แบ็คของของลูกนาเนี่ยนะคือฟังภาษาคนรู้เรื่องบอกนี่มามาแบ็คมามันก็มานี่แบ็คออกไปมันก็ไปเพราะฉะนั้นเขารู้เรื่องแต่ว่าเขาไม่เขา เขาพูดภาษาคนไม่ได้เพราะนั้นเราก็ฟังธรรมะนะเอาภาษาไทยนี่แหละฟังธรรมะรายการธรรมคุยธรรมะกะเสธ.รบก็ได้ ให้เขาฟังเวลาเราฟังเนี่ยเราก็เรียกเขามาอยู่ใกล้ๆเขาก็ได้ฟังไปด้วยนะเราจะรู้ได้ยังไงเขาตายเขาอาจจะเกิดบนสวรรค์เหมือนกบตัวนี้ก็ได้